สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นลูกบอลนะคะทุกคนสีแดงที่จะอยู่บนหัวของเรานั่นเองเขาแจกทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะทุกคน เมื่อใส่มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลย ให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมคะทุกคน ให้ทุกคนกดคำว่า เคลม ยู จี ซี เลยนะคะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นของฟรีเลยนะ ซึ่งวิธีการได้รับก็คือทุกคนต้องเล่นมินิเกมให้ติดท็อป สองร้อย ในเวลา หนึ่ง วัน แล้วทุกคนก็สามารถมารับของฟรีได้ในเวลาตีสามของทุกวันนะคะทุกคน ย้ำนะคะว่าตีสามนะ แต่ถ้าทุกคนติดอันดับทุกคนสามารถมารับได้ตอนเวลาหกโมงได้นะคะทุกคน อ่ะ ทุกคนก็จะเห็นของฟรีที่ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วมินิเกมนะคะทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งมินิเกมนะคะก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะทุกคน สำหรับใครที่เคยเล่นแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะรู้นะคะว่ามินิเกมอ่ะมันเปลี่ยนใหม่นะ เรารู้สึกว่ารอบนี้นะคะทุกคน มันง่ายกว่ารอบที่แล้วนะ นี่ค่ะทุกคน ดูดีๆนะคะ แบบนี้เลย เรารู้สึกนะคะว่ามันง่ายกว่ารอบที่แล้วนะ เราแนะนำนะคะทุกคน เราได้มาแล้วนะ ให้เก็บทั้งหมดอ่ะ แปดพัน เจ็ดพัน นะคะทุกคน ถึงมันจะติดอันดับทั้งวันเลยนะ อ่ะ คลิปนี้นะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคน ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ